วันนี้เราก็กลับมากับ map TDX Tower Defense X คนดีคนเดิมเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้อาจจะลง map แนว Tower Defense บ่อยหน่อยพอดีว่าพี่แขนเดี้ยงไปข้างหนึ่ง map ไหนที่มันใช้อีกมือหนึ่งมือซ้ายเนี่ยพี่ก็อาจจะไม่ถนัดนะฮะ ก็เลยหยุดไปก่อนเนาะ อ่ะต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้เจ้า XWM Turret มาเรียบร้อยนะครับ ก็มันจะมีคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับพี่ครับตัวละครนี้เนี่ยมันไม่สามารถรับ buff จากเพื่อนได้ ซึ่งในคลิปเนี่ยพี่เองก็พูดไปแล้วแล้วก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าพี่แค่อยากลอง test ว่า power up มันใช้ได้หรือเปล่านะ แต่สรุปก็คือไม่ได้อะเนาะ อ่ะทีนี้เนี่ยหลังจากได้ตัว XWM Turret มาเนี่ยทำให้พี่รู้ว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้ในการฟาร์มเงิน Expert ง่ายมาก พี่เองก็ไปลองมาหลายด่านเนาะจนได้ด่านที่แบบฟาร์มเงินเร็วๆมา เออส่วน skin เนี่ยมันไม่มี skin ตัวการ์ตูนเหรอ เสียดายว่ะ skin ก็มันออกไปแนวเท่ๆมากกว่าเนาะอยากได้ skin เซ็กซี่จังเลย <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปดูแล้วกันเนาะวิธีฟาร์มเงิน Expert ยังไงให้เร็วนะครับ สูตรของพี่ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีโดยเฉลี่ยเนาะ อันนี้คือรวม speed คูณ 1.5 แล้วนะ แล้วก็ตัวต่อไปที่ซื้อเนี่ยพี่กำลังเล็งเบฮิมอสเว้ย แต่ว่าเบฮิมอสมันใช้คริสตัลใช่ไหมในการซื้อ 8,450 เยอะมากเลยอะเยอะชิบหายเลยอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่กำลัง คิดก็คือ Medic กับเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ตัว shield อะไรสักอย่างที่หลายคนแนะนำมานะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย Armored Factory มันยังควรซื้อไหม เป็นสาย spawner เนาะ เออ เนี่ยนี่ตัวนี้ Shield Tower คนแนะนำเยอะมากว่ามันดีกว่า Medic เยอะเลย แต่มันก็ใช้คริสตัลในการซื้อเนาะ2,000 กว่า เอ้ย 2,000 กว่าไม่เยอะ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมออยเดริก น่าจะเป็นตัวฟาร์มเงินป่ะ โอ้ ใช่ ฟาร์มเงินทุก 4 วิกับทุก wave เออว่าดีนะ ดีมากเลย สายล่างก็ได้เงินแต่ว่าเป็นเงินจากการทำ damage เยอะขึ้น อู้ตัวนี้ก็ใช้คริสตัล แม่งถ้าไม่เติมนี่ก็ฟาร์มเหนื่อยอยู่นะ <laughs> Expert พี่ลงมาได้ตาละแค่ 80 เองอะอย่างเบฮิมอสนี่ก็ลงประมาณ100ตาน่าจะได้อยู่100ตาก็โอ้โห เป็นวันนะ เป็นวันเลย ส่วนแก๊งโกลเด้นพี่ยังซื้อไม่ได้นะครับ เห็นหลายคนแนะนำมา บางตัวบันเลเวลเยอะเนาะ ก็เก็บไว้ก่อน ซึ่งตัวที่พี่เล็งๆก็จะมี Medic กับเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้เงินน้อย เอ้ย เฮลิคอปเตอร์ใช้เงินเยอะ ตัวเนี้ยกำลังเล็งเป็นพิเศษเพราะว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่มีตัวไหนที่เป็นแบบสายบิน ตัวสร้างป้อมกับตัวเรือพี่มีแล้วแต่ตัวที่บินได้เนี่ยไม่เหมือน TDS เนาะ TDS นี่ได้แต่แรกเลย ส่วน TDX นี่อาจจะต้องเลเวลสูงงั้นเก็บไว้ก่อน เวล85ใช้เงิน 40,000 กว่า เอ้ย 80,000 กว่าด้วยใช่ไหม แต่กว่าจะถึง 85 ก็อาจจะเงินถึงแล้วมั้ง มันใช้เยอะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่จะใช้ตัวละครเพียงแค่ 3 ตัวนะครับในการลง Expert แล้วก็จะเล่นแบบ speedrun เลย เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะดีจริงหรือเปล่าหุย คนไทยเหรอ Now New TH Level 160อู้เท่จัดอะเอาเป็นว่าน้องไม่พิมพ์อะไรสักอย่างพี่ไปลงด่านเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และใครสนใจร้านเติม Robux บริการต่างๆ ก็ฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn Shop ร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆ อีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม ROV โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ 11 บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ ด่านที่ลงในวันนี้ขอเอาเป็นเจ้า Super Secret Forest ละกัน เป็นแบบ Simple ด่านมันก็จะยาวเนาะก็เหมาะสำหรับทีมนี้มากๆเลย จะรอดหรือเปล่าไปดูกัน มาถึงนะครับก็จากที่พี่เล่นเป็นประจำเนี่ย Ghost จะวางบริเวณตรงนี้ แล้วก็ Ghost ตัวนี้เนี่ยมาถึงพี่จะอัพข้างบนก่อนนะครับเพื่อเพิ่มระยะในการโจมตี Ghost เนี่ยพี่จะเลือกอัพเป็นบน 3 ล่าง 2 นะครับแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะไม่ลงเพิ่มเติมอีกเลย อ่ะตอนนี้ก็ Ghost เตรียมตัวขึ้นบน 3 ล่าง 2 นะครับ wave หน้าก็น่าจะพอดีแล้ว ยิงไปยิงไป โอเค ได้แล้วล่างเอ้ยบน 3 ล่าง 2 ต่อจากนี้เนี่ยพี่จะวาง Missile Trooper 2 ตัวนะครับ ซึ่ง Missile Trooper เนี่ยอาจจะถูกโจมตีแล้วก็ฆ่าเร็วมาก เพราะงั้นทุกคนอาจจะต้องเล่นมือโดยการโฟกัสที่ Ghost นิดนึงนะครับ อ่ะวางสักประมาณตรงนี้น่าจะโอเคอยู่นะ ระยะโจมตีน่าจะครอบคลุมอยู่ สิ่งที่ต้องทำเนี่ย Ghost มันจะมีช่วงเวลานิดนึงนะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งให้ Ghost โจมตีด้วย เดี๋ยวรอก่อนนะ มันจะมี wave ที่มีเหมือนตัวยุงอ่ะบินอยู่ Missile Trooper พี่จะเล่นสายบนเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวก็ที่เล่นประจำจะเป็นบน4ล่าง2ไม่อัพตันด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะทำไมอ๋อโอ้โอ้โอ้ผิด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  อันนี้พลาด อันนี้พลาด ปกติจังหวะนี้ต้องให้ Ghost โจมตีเป็น last ตัวสุดท้าย เพราะตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะโจมตีตัว Missile Trooper เราก่อนเว้ย Ghost มันหายตัวมันไม่โดนไง ไม่เป็นไร ยังไม่ตายถือว่าโอเคอยู่ แต่เกือบนะ เกือบตาย <laughs> ถือว่าพลาด ถือว่าพลาด ปกติคือ ถ้าเราปรับ Ghost ทันเนี่ย Missile Trooper จะไม่ถูกโจมตีเว้ย อันนี้ก็ปรับมาเป็น first ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ ปรับเป็น last เพราะมันจะมีตัวบินคอยโจมตี Missile Trooper เนาะ เอ๊น่าจะ wave หน้า wave นี้ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้เหลืออีกขั้นเดียวแล้ว ก็เตรียมตัวขึ้น 4 นะครับ ส่วนตัวไม่อัพ 5 เพราะว่าสุดท้ายก็ตายเว้ย อัพแค่ 4 พอ อีกนิด อีกนิด แจ๊เข้าไป โอเค ตอนนี้ขึ้น 4 2 เรียบร้อย เดี๋ยววางตัวที่ 2 ด้วย ตัวที่ 2 ก็วางเป็น Missile Trooper เหมือนเดิม วางตรงไหนดี เอาเป็นตรงนี้ก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ wave นี้นี่ไง wave นี้แหละตัวบินมาให้ปรับ Ghost ไปตีตัวหลังสุดก่อน เพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันเผื่อเราเคลียร์ไม่ทัน โอเค ตียาวๆถือว่าผ่านแล้ว แผนนี้ work work มากๆ ก็เดี๋ยวเมื่อ Missile Trooper ตัวที่2เนี่ยขึ้นบน4ล่าง2เมื่อไหร่เราก็จะไปวาง XWM กันนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปยาวๆนี่จังหวะนี้ให้ปรับ Ghost เป็น random นะ เพราะว่าไอตัวบินที่มันโจมตีได้มันอยู่ตรงกลางนั่นเอง ปรับ Ghost เป็น random เอ้ย อันนี้ก็ได้ว่ะ weakness ก็ได้ไอตัวบินมันเลือดน้อย แผนนี้ work แบบว่าดีเลย เตรียมตัวอัพขึ้น 4-2 ตัวสุดท้ายโอเค หลังจากนี้นะครับเราจะไปโฟกัสกันที่ XWM กันก่อน มา wave 12 เริ่มวางตัวแรกนะครับเดี๋ยวจะวางสักบริเวณตรงนี้ละกัน เอ๊ะเงินไม่พอนี่หว่าชิบหายแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ปรับกลับมาตี first ด้วยแล้วก็วางไป อีกนิดอีกนิด เงินใกล้พอแล้ว เอามัน wave 13นี่หว่าเล็งผิด <laughs> วางตรงนี้นะครับ1ตัว ก็ตัวแรกเนี่ยอัพโฟกัสสายบนก่อนบน2ไปก่อนนะเพราะบน2มันจะมี Ignore Bullet นะครับทำให้เราโจมตีพวกมีเกาะสีเขียวได้ จะได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ยิงไปชิวๆชิวๆอ่ะเตรียมตัวอัพบน2นี่ Ignore Bullet Resistance ขึ้นมาแต่อัพขั้นต่อไปแม่งเอาออกเว้ย เอาออกทำไมวะ <laughs> เอาออกทำไม เสียดาย wave ที่16นะครับบน2ล่าง2เรียบร้อยต่อจากนี้เรายังจะไม่อัพต่อนะครับเราจะไปวางตัวที่2กัน ตัวที่2จะวางตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันใกล้ไปเอาตรงนี้แล้วกัน ตัวที่2เนี่ยเราจะเน้นสายล่างเป็นหลักนะครับแต่อัพไม่ตัน อ่ะ วางตัว2เลยตรงนี้ ตัว2นะครับพี่จะเน้นบนเป็น2 2เอ้ยบน2ล่าง2เหมือนเดิมแต่ว่าตัว2เดี๋ยวพี่เล่นสายล่างแล้วกันมันจะโจมตีเป็นแบบระเบิดนะครับ explosion ตัวที่2ตันเรียบร้อยบน2ล่าง2เดี๋ยวเก็บเงิน 8,000 อัพสายล่างก่อน เก็บเงิน 8,000 โอเคตัว2เราอัพตัวสายล่างและเรียบร้อยแต่ทีนี้ขั้นต่อไปเนี่ยมันใช้เงิน 62,000 เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวพี่จะกลับไปอัพตัวแรกก่อนส่วน Ghost กับ Missile Trooper สำหรับพี่เนี่ยหมดประโยชน์แล้วไม่ได้ใช้ก็ไม่อัพต่อก็คือปล่อยมืนไปเลย เราจะโฟกัสตัวแค่ XWM เท่านั้นยาวๆนะครับ wave 20 ก็เตรียมตัวและ wave 21 เราจะได้อัพ XWM ตัวแรกนะขึ้นขั้น3สายบนสักที เงินน่าจะพอนี่เนี่ยเรียบร้อยตอนนี้ Ignore Bullet มันเอาออกไปเว้ยแต่ damage จะตีแรง อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 62,000 นะฮะก็ใช้เท่ากับสายล่างเป๊ะๆเลย สิ่งที่พี่จะทำต่อไปเนี่ยคืออัพสายล่างให้ขึ้นขั้น 4 ก่อน สายบนเดี๋ยวเราจะได้ใช้ยาวๆอยู่แล้ว แต่สายล่างขึ้นขั้น 4 ใช้ 62,000 จะได้ช่วยโจมตีกระจายไปด้วย จริงๆ การโจมตีแบบ random ดีนะ มันไว้เคลียร์ไอ้พวกตัวเล็กๆที่แบบ damage แรงแต่เลือดน้อยได้เว้ย แต่ไม่ต้องกดบ่อยหรอก เดาว่าน่าจะสัก wave 25 26อ่ะ เงินน่าจะถึง 62,000 จะได้อัพสายล่างขึ้นขั้น 4 สักทีเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับ ขึ้นขั้น 4 สายล่าง เงินใกล้พอแล้วอีกนิด โอเค เรียบร้อย ไอตัวนี้เนี่ยข้อเสียคือระยะสีวงด้านในเนี่ย มันจะไม่โจมตี จะโจมตีแค่พื้นที่ข้างนอกนะครับ เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยพี่แค่เอามาวางเล่นๆเฉยๆ ช่วยแค่ต้นเกม แต่ก็จะไม่อัพตันนะ อัพตันขั้นต่อไปเนี่ยมันใช้เงิน 185,000 เนาะ เพราะงั้นเราไปเล่นตัวสายบนก่อนดีกว่า อ้อแล้วก็ เดี๋ยววางเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เอามาช่วยหาร damage หน่อย เพราะว่ามันจะมีพวก skill บอสที่มันโจมตีป้อมอ่ะโดนหลายตัวอยู่ เดี๋ยววางสักแถวๆตรงนี้ก็ได้มั้ง ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็จะเล่นสายบนนะครับ เท่าที่พี่สังเกตมา Expert บอสจะแพ้พวกกระสุน bullet มากกว่า กระสุน Explosion ระเบิดเนี่ยไม่ค่อยแพ้เนาะ หรือไม่ก็มีตัวแบบไม่ได้แพ้สถานะใด ๆ เลยก็มี โอเค wave 26ตัวนี้ขึ้นขั้น4เรียบร้อย XWM Turret ตัวแรกตัวแรก แล้วก็ขึ้นขั้น 5 125,000 จะมี price scale ด้วย price scaling คือตัวหลังๆ ราคาอัพจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่จะเยอะแค่ขั้นสุดท้ายเท่านั้นนะ โอเค wave 27 อัพขึ้น 5 เรียบร้อย 5252 คือ map มันไกลก็จริงเว้ย แต่ว่ามันแคบอะทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าไง ควบคุมพื้นที่ในการโจมตีได้ง่ายเนาะ เออ map นี้พี่ว่าฟาร์มง่ายว่ะ <laughs> อาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีด้วย ดีไม่ดีไม่ถึง 40อะ เอ๊ะเดี๋ยวว่าพี่ว่าวางเพิ่มดีกว่า เรามาวาง XWM เพิ่มหน่อย ให้มันช่วยหาร damage เพราะใกล้ถึง wave บอสแล้ว wave บอสมัน29ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ วางตรงนี้แล้วกัน น่าจะ work นี่วางไปอ่ะสายบนนะ สายบนเป็นหลักเลย สายล่างพี่ไปเล่น late game อ่ะ อ่ะ ตัวที่3อันนี้ขึ้นขั้น4แล้ว wave 29บอสเกิดนะครับ บอสนี่จะเป็นตัวนี้ Predator ไอตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างตีแรงนะ ตีแรงมากเลย ซึ่งถ้าปกติเนี่ยพี่จะเอาตัว shotgun มาคอยรับ damage เว้ย แต่ว่าตานี้ไม่ได้เอามา เอาตัว Ghost โอ้โห แต่ Ghost ค่าวาง 700 <laughs> คุ้มป่าวะ ไม่ค่อย work ว่ะกับการเอามา tank damage เนาะ ไม่เป็นไร ถือว่ากันฐานแตก ไอตัว XWM เนี่ยมันเกิดได้ 4 รอบนะทุกคน เกิด 4 รอบ แต่เกิดบ่อยก็ไม่คุ้มเด้อ ค่าอัพมันแพงนะ อ่ะเต็มตัว อัพสายบนขึ้นขั้น 5 ต่อเลย ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วก็กลับมาอัพตัวนี้ต่อนะครับ จริงๆจับตัวไหนก่อนก็ได้พี่ว่ามีค่าเท่ากันแหละแต่ว่าหลักๆเน้นสายบนก่อน สายบนใช้เงินน้อย DPS เยอะกว่า แล้วก็ไอ้บอสพวกนี้มันไม่ได้มี passive กันกระสุนเขียว เออใช่ ไม่มีนะครับไม่มีตัวกันกระสุนเขียวแต่จะมีกันตัวพวก spawner ที่มันเดินชน ชิวๆชิวๆ ผ่านแบบ easy แล้วรู้สึกว่า wave 30ก็จะมีบอสต่อใช่ไหมที่มันมาเยอะๆเลย3ตัวป่ะวะ อัพโอเคตอนนี้ XWM ขึ้นขั้น5 3ตัวเรียบร้อย ผ่านได้แบบชิวๆ wave 30มาระวังตัวนี้ต่อเลย สายบนรัวๆไอตัวนี้โคตรน่ารำคาญอ่ะวิ่งเร็วมีโล่ด้วย ตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับอัพแต่สายบนรัวๆไปเลย แต่ไอตัวสุดท้ายนี่น่ารำคาญเว้ยไอตัวที่บินๆเนี่ย แม่งตีฐานที่แตก <laughs> แตกไปแล้ว ขึ้นขั้น4ตอนนี้สายบนเรามี4ตัวแล้ว ยาวๆยาวๆรีด damage เอาเงินมา โห สังเกตตรงตัวละครเนี่ยมันจะมีเขียนบอกอยู่ว่าจำนวนการเกิดได้กี่ครั้งสูงสุดคือ4นะครับ อันนี้แตกรัวๆเลยว่ะ แตกเร็ว ตัวนี้เหลือ4ไอตัวลงล่าสุดเนาะ เดี๋ยวเอาตัวมา tank damage ซะหน่อยกัน Missile Trooper เอามารับ damage หน่อย ตัวนี้เหลือ3แล้วเหลือ3ชีวิตส่วนตัวนี้เหลือ2ชีวิตโอ้โห อ่ะตัวแรกเคลียร์ได้ก็สบายแล้ว เตรียมตัว เน้นแต่สายบนก่อนนะครับสายบนมันดีกว่าเยอะเลยส่วนตัวนะส่วนตัวคิดว่าสายบนดีกว่า สายล่างมันรอ late game ดีกว่าต้องเงินเหลือ เคลียร์ได้อยู่เคลียร์ได้อยู่ จริงๆเราควรตั้งค่าโจมตีตัวหลังสุดก่อนป่าวะเอาไอ้ตัวบินน่ะแม่งตีฐานแรง เดินขึ้นแล้วว่ะ ไม่เป็นไรโอเค ตอนนี้สแปมตัวมารับ damage ก่อน ป้อม XWM สายบน 5-2 ได้4ตัว สายล่างดองไว้ก่อน อุ๊ยแตกระเบิดไป1วางใหม่วางใหม่วางใหม่ แม่งเอ๋ยสี่ชีวิตเอาไม่อยู่อ่ะ <laughs> สี่ชีวิตก็เอาไม่อยู่อ่ะโดนหนักอ่ะเนี่ย เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหมโอเคเคลียร์ได้ เคลียร์ตัวนี้ได้ตัวหลังก็สบายแล้วตัวหลังมันไม่ได้อึดเนาะ เคลียร์เลยรวดเร็วรวดเร็ว รวดเร็วอัพแต่บนก่อนลงตัวบนรัวๆเลย เดี๋ยวสายล่างพี่ค่อยไปเล่นช่วงหลังแล้วกัน เรียบร้อย wave 30เคลียร์ wave 33นะครับตัดสินใจวางตัวบริเวณนี้สายล่าง เพราะว่าเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันจะเพิ่มระยะโจมตีแบบเป็นร้อยเลยนะจากระยะประมาณ40กว่าเนี่ยขึ้นมา100กว่าเลยก็น่าจะคุ้มนะแต่ว่ามันใช้เงินเยอะนะ182,500อ่ะ เยอะแบบเยอะจ้าดเลย แต่คิดว่า wave นี้น่าจะพออยู่ อ่ะสายล่างตันนะครับผม นี่ระยะโคตรต่างมากแต่แม่งต้องเลเวลสุดท้ายอ่ะแบบ <laughs> แต่ damage อะแรงจริงแรงแรงแต่ว่านั่นแหละมันใช้เงินเยอะเกินไปเว้ย พี่ก็เลยแบบเก็บไว้หลังๆเลย หลักๆนะครับถ้าสังเกตเนี่ยพี่จะอัพสายบนเป็นหลักทุกตัวเลย อย่างตอนนี้สายบนที่ตันๆก็มีอยู่5ตัวแล้วก็สายล่างตันแค่ตัวเดียว อ่ะ wave 35นะครับจะเป็นบอสที่ง่ายสุดแล้วตอนเนี้ย คือเป็นบอสที่ตีแรงก็จริงแต่ว่าเปราะบางเนาะดูดิ แป๊บเดียวก็เคลียร์ได้แล้ว เน้นกระสุนสายบนไปเลย ปาดไปตัวนี้มันไม่กันกระสุนไม่กันกระสุนอะไรเลยกันแค่พวก spawner อย่างเดียว โอเคเคลียร์เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นบอส wave 40เลย บอส wave 40 ชิวๆอยู่ ตอนนี้ถือว่าทำเวลาได้ดีนะพี่กด speed คูณ 1.5 ตลอดเกมเลยเว้ย ชิวๆมากส่วนบอสตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรนะฮะหลักๆก็คือพี่แกกระโดดได้ แล้วก็ทำ damage แรงแค่นั้นเลยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เน้นอัพสายบนไปยาวๆสายล่างในปัจจุบันนะครับทีมพี่เพิ่งวางไปแค่2ตัวเท่านั้นอันนี้นะครับมันจะมีบอสตัว2โผล่มาด้วยเห็นไหมไอตัวบินเนี่ยแม่งตีแรงเว้ย พี่อยากคิดตลอดนะว่าหรือว่าจริงๆเราควรเคลียร์ตัวบินก่อนวะ แบบตั้งค่าโจมตีตัวหลังสุดเลย แต่ก็เดี๋ยวมันก็จะเดินเอ้ยเดี๋ยวไอตัวเนี้ยมันจะบินแซงตัวหน้าสุดเว้ย เนี่ยใกล้แล้วใกล้บินแซงแล้วแต่ตอนที่มันบินแซงปุ๊บมันตายเร็วนะ อีกนิดอีกนิดอีกนิดนี่กำลังแซงเอ้ยไอ้นี่มันกระโดดข้ามว่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ด่านยาวมันเล่นง่ายเดี๋ยวเว้ย <laughs> ไม่ต้องใช้สมองเยอะแค่วางตัวไปวางตัวอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย โอเค ตัวล่างมันแซงมาแล้วดูดิ เลือดลดอย่างไวอ่ะไวมากไวแบบไวจัดเลย ตัวบินแตกเรียบร้อยเหลือแค่ตัวเดินตัวเดินนี่เลือดเยอะแต่ก็จัดการเคลียร์ได้แบบชิวๆ ต่อไป wave สุดท้าย wave บอส wave บอสพี่ว่าง่ายสุดแล้ว <laughs> wave บอสไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยคือเหมือนตัวละครที่เราวางทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว wave บอสก็แค่วางตัวละครไปเท่านั้นอ่ะเดี๋ยววางระยะไกลเพิ่มตัวที่3ไป อ่ะ3ตัวพอรู้สึกมันดูใช้เงินไม่คุ้มอ่ะ แล้วก็บอสมัน บอสของด่านเนี้ยมาถึงจะโฟกัสตัวที่อยู่ไกลสุดก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ skill มันจะโจมตีตัวไกลสุดก่อน อ่ะเดี๋ยวดูนะ เกิดปุ๊บ เล็งตัวอยู่ไกลก่อนเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย ไปก่อนเลยนะ ไม่เป็นไร เกินใหม่ ซ่อมแล้วฟื้นขึ้นมา มี4ชีวิตนี่ ยิงรัวๆไปเลย อันนี้แนะนำนะครับ เผื่อใครไม่รู้ บอสมันจะมีโดรนที่คอยฮิวตัวละครบอสด้วย ซึ่งแนะนำให้ตั้งค่าโจมตีตัวเลือดน้อยสุด หรือว่าตัวที่อยู่แถวหลังสุดก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยววางตัว4ได้ไป วางเพิ่มวางเพิ่ม ชอบแอนิเมชันมันตีไกลเท่ดี นี่สังเกตบอสแม่งมีโดรนนะครับ เราก็ตั้งค่าโจมตีเป็นตัวหลังสุดไป work กว่า ปรับเป็นหลังไป เป็น last ไป ปรับเป็น last ให้หมด พอโดนแตกก็เหมือนเดิม จริงๆเราตั้งค่า last ให้หมดเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันมีแค่บอสกับโดรนนี่แหละ พอโดรนแตกเราก็สบายแล้วอะเลือดมันก็ลดรัวๆเลย อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ เอาจริงถ้าเรามี XWM แค่เนี้ยการผ่าน Expert ก็เป็นเรื่องง่ายแล้วเว้ย ไม่ได้เล่นยากอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ความคิดอะไรเยอะแยะด้วย มีแค่วาง Ghost กับ Missile Trooper ช่วงแรกที่ใช้ความคิดเยอะหน่อยเนาะ นี่จะได้ตัวนี้มา 80 อันนะครับ เราฟาร์ม100ตาเนี่ยเราจะได้ 8,000 เนาะก็เตรียมซื้อเบฮิมอสได้เลย แต่ก็คุณพี่เบฮิมอสนี่ก็ใช้เยอะจังเลยอ่ะ 8,450 อยากได้จัง แค่ชื่อก็เท่แล้ว อยากได้มาก <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่เนาะ ขอเน้นว่าผู้เล่นใหม่ละกันที่เล่นมาถึงระดับ Expert แล้วก็เป็นแนวทางในการซื้อตัวละกันเนาะ ส่วนผู้เล่นปรมาจารย์ขั้นเซียนก็ไม่ต้องฟังไม่ต้องสนใจก็ได้นะฮะ ถือว่าคลิปนี้สำหรับเป็นคนที่คิดจะฟาร์มเงินโดยที่มีตัว XWM แล้วละกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปสุ่มกาชาดีกว่า <laughs> หากาชาสาวๆบ้าง อยากได้ตัวละครสวยๆอ่ะ ไม่เจอ skin สวยๆแล้วเนาะตั้งแต่จบอีเวนต์ฮาโลวีนไปก็หายไปเลย skin สาวๆเนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า